สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูเต้าหู้ไข่มาฝากกันอีกแล้วค่ะ เป็นเต้าหู้ไข่กับอกไก่ค่ะ นั่นก็คือแกงจืดเต้าหู้ไข่ตำลึงค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ เราจะหมักไก่กันก่อนนะคะ ในขั้นแรกโดยที่เราจะใช้อกไก่นะคะ ไร้มันนะคะ เอามาปั่นนะคะ และหมักไว้นะคะ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ในส่วนของกระเทียมนะคะพริกไทย นะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ น้ำมันหอยโลโซเดียม แล้วก็ซีอิ๊วขาวโลโซเดียมนะคะ เราจะปิดกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเตรียมตำลึงอะไรพวกนี้เราต้องเตรียมส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วหมักไว้นะคะ ปั่นกันค่ะ พริกไทยที่ใส่ไปนะคะ จะช่วยนะคะในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะพริกไทยเนี่ยเป็นสารสกัดสังเกตได้นะคะ เวลาเพื่อนๆซื้อพวกสารอาหารต่างๆนะคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเผาผลาญกี่เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมที่สำคัญนะคะของก็คือพริกไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้ไว้นะคะ เราจะได้เนื้ออย่างนี้นะคะ เราหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เข้าเนื้อ แต่ถ้าเกิดอยากเข้าเนื้อนานๆนะคะ เพื่อนๆก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ ก่อนมาทำค่ะ ทีนี้เราเตรียมน้ำสต๊อกไว้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำสต๊อกเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำต้มกระดูกนะคะ ที่ต้มกับพวกต่างๆนะคะ เช่นนะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เอานะคะ ในส่วนของ ไก่สับเลยค่ะ มาใส่นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วรอให้มันขึ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นขึ้นมานะคะ จะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ และสุดท้ายค่ะ ใส่ในส่วนของ ก็น้ำแบบฟองๆนี้ออกนิดนึงเนาะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ใส่ในส่วนของ ตำลึงลงไปนะคะ และก็ปรุงรสนะคะ ตามชอบนะคะ โดยไม่ต้องปรุงเยอะนะคะสำหรับคนทานคลีนนะคะ เราใส่กันลงไปค่ะ ค่ะแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เป็นไงมั่งคะสำหรับเมนูง่ายๆนะคะจากเต้าหู้ไข่นะคะบอกเลยนะคะอร่อยมากนะคะและเป็นเมนูอกไก่นะคะที่มีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน raksukkapaap หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ